ความสวยเป็นเหตุมุกวรนิษฐ์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงสาวชื่อดังอย่างมุกวรนิษฐ์ถาวรวงศ์ที่หลายคนยกเป็นตัวมัมตึกเจมเลยล่ะค่ะจนเห็นว่าสาวมุกนั้นงานปังมากเวอร์ค่ะมีแต่คนอยากร่วมงานด้วยวันนี้จะมาเจาะลึกอีกเรื่องของเธอดาราสาวหลายคนก็เคยเจอเสี่ยมาขอเลี้ยงงานนี้สาวมุกก็ได้มาเปิดเผยในรายการซานิเบาได้เบาค่ะ บอกว่าเคยมีเสี่ยมาขอเลี้ยงเป็นช่วงที่ถ่ายละครเรื่องเมียน้อยกระแสเรื่องเมียน้อยมาคนอินเขามาแบบให้พี่ผู้ใหญ่ในวงการมาติดต่ออะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ไกลๆเราค่ะ มันเป็นแบบเหมือนนักแสดงรุ่นแม่อะไรอย่างนี้ก็จะมา feel แบบเขาถามมาอีกจริงๆพี่ก็ปฏิเสธไปแล้วแหละพี่ก็เคยมาถามเราเผื่ออะไรงี้เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่ถามมุกก็บอกขอบคุณนะคะพี่มุกไม่รับงานอะไรแบบนี้มันเหมือนเป็นการดูถูกเรามากที่จำได้ค่ะคือเดือนละ สี่แสน บาทเจออยู่สองครั้งแต่มันไม่ได้จริงๆพวกนี้เขานำเสนอชีวิตน้องก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้ลำบากอะไรขึ้นค่ะ